สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องแป้ง ไลลานะคะ วันนี้เรามาหาปู่สี่ศูนย์นะคะ ตอนนี้ก็มาถึงแล้วนะคะสำหรับใครที่เข้ามารับชมรับฟังก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะสำหรับใครที่อยากสั่งสบู่เจ๊แดงก้อนละร้อยสามสิบนะคะ สบู่เป็นชุดชุดละพันสามร้อยบาทนะคะไปรับชมกันเลยค่ะ
ถามมาหลายเด้ปู่
ถามหยัง
ตัวเลขปู่นี่แหล้ว
มันเป็นจั่งใด
เพิ่นว่าอั่นเขาว่าไอ้เลขปู่นี่ คือสิเปลี่ยนแท้แต่ว่าหน้าปกมันเปลี่ยนเนาะเปลี่ยนผู้นั้นปีนี้เขียนเนาะ
มันบ่เปลี่ยนโต
บ่แม่นเปลี่ยน
โตโตเก่าคือเก่า
ตัวเก่าคือเก่านั่นเนาะบัว
ยังคงเดิม
ยังคงเดิมบ่ได้เพิ่มเติมอิหยังเลยเหมือนเดิม
เพิ่มเติมแน่ก็บนนั่นล่ะโค้งสุดท้าย
โค้งสุดท้ายบนดิปัวอืม
เอาสุดท้ายโทรมาถามเลยเด้อปู่
บ่ทันได้โค้งสุดท้าย
โทษถามเดวะ
อยู่ไกลโทรถามได้อยู่ดอกมาทำไมให้มาผู้เดียวนี่จำทางบ่ได้เลยหลายเลี้ยวกว่า
จ้ะไม่ออกเป็นมาจากนอก
หลายหลายเดียววะ
จ้าหลายเลี้ยวจำบ่ได้ดอก
ลัดหน้าลัดหลังดิปัว
แม่น
มันก็มีอยู่สองโค้งโค้งซ้ายกับโค้งขวา
กับตรง
กับโค้ง
โอ้ยบ่แม่นดอก
โอ้ยคันบ่เหรียญมุกป้อม
เลี้ยว เลี้ยวซ้ายเลี้ยว
โค้งซ้ายโค้งขวา
หลายเลี้ยวโพด
ก็วิ่งหาคือเขากับหกบ่ได้เกี่ยวกับฝันผู้ฝันดีบ่
ก็ปกติ
แม่นบ่
มันมีเวลาฝัน
บ่มีเวลาฝัน สี่ห้าสี่หกสามหกเก้าหกก็อยู่คือเก่าบ่เปลี่ยนแปลงเนาะค่ะ
มันเปลี่ยนแปลงเขียนใหม่ซื่อๆ
ให้เลี้ยวให้เลยที่จะเขียนใหม่ซื่อ
เขียนใหม่กับตัวเก่า
เขียนใหม่กับตัวเก่าแต่ว่าตามจริงๆแล้วนี่สี่สิบเอ็ดสี่สิบสองงวด
เนี่ยสี่สิบสอง
ยังบ่ทันได้หลุด ยังบ่ทันได้เคยผ่านเด้
เดินดี
เตะปูอันตรายอีหลีเด้ไปเรื่อยๆไปแบบ ส่วนมากนี่ก็เป็นเลขสุดใหญ่เนาะปู่เป็นเลขสุดใหญ่จังซี่ก็บ่ได้หลุดเด้ แต่ว่าคันปู่ได้รอบหันปู่ก็วงตัวหนึงมันหันออกตัวอีกตัวรอง แต่ว่าส่วนมากสิวงตัวใดก็สิออกตัวนั้นแม่นบ่ปู่
เป็นอะไรล่ะ
วัดกับถนนมาครับก่อน
โอ้ ไปแทกถนนบ่
แข็งข้อไหม
ลองของ
เออ
ขยันเห็นเนาะติปู่บอกให้ฟัง
มันกับตัวเก่า
ค่ะ
ต้องบ่เปลี่ยนแปลง
บ่ได้นั่นเลย
เดิมได้ใส่สูตรได้แบบสูตรกันได้กัน ถ้ามันผิดก็ขึ้นไปคัน
โอ้
คันสูตรได้ผิดเราก็เอามาใส่
ค่ะ ค่ะ
เดินสี่สิบห้าสิบหกสิบงวดจังซี่ผิดเขาก็บ่มาใส่บ่บ่มาใส่ซ้ำผิดคือผิดเลย
ครับ อ๋อเรือมันจะเดินเป็นยาวแห้งเนาะสี่สิบสองสี่สิบเอ็ดสี่สิบสองงวดคือว่าเดินยาวครับ
นี่ว่าวันจันทร์เลยเนาะ
ครับวิ่งหากับหกเนียนที่หกที่ปู
ยังไม่หลุดเลยยังไม่หลุดเลยสองตัวมาตัวงวดที่แล้วก็แปดกับเก้ามาหน่วยล่าง
อืม
มันก็ยังเดินต่อตัวอยู่มันก็เดินต่อตัวงวดหนึ่งศูนย์มันก็ศูนย์กับหนึ่งมาหน่วยล่าง
ไม่เนาะมันมือที่ออก น้ำกันมันบ่ที่ผมบอกวันอาทิตย์มันเป็นนี้แต่วันจันทร์
เขาก็มาเรียกให้เขียน มันยังเดินตรงนั้นนะ
หลักหน่วยวันที่หกมันบ่
เป็นเ
ไปเบิ่งหลักสามเบิ่งหลักสี่
เมื่อแต่ เมื่อนี้ลูกก็เฮ็ดได้สามกับห้า
สี่ ห้าสี่มีบ่
มันมานำกัดไหนบ่
ห้าสี่มีแล้วไปค่ะ
ได้
ได้อยู่แต่ว่าหน่อยบ่หน่อยบ่
สาม สามกับห้าห้าได้
อืมเบิ่งจะห้าสี่สี่
บน
ลางนี่นี่
อืมอืม
ส่วนบนมันถือได้ศูนย์กับเจ็ด
อืม อืมเออ
หกกับศูนย์นี่แหละมันมัน
อืม เข้ามันไป
ศูนย์กับเจ็ดไม่มามันจะมา
เออ
หนึ่งแปดหนึ่งเก้าประมาณนี้
อืมไป
หนึ่งแปดหนึ่งเก้า
ไม่แค่นั้น
เอาตัวเก้า
แต่ว่าหนูว่าได้จับเนื้อปล่อย
ไปที่มันบ่แม่นวันของมัน
บ่ให้นี่ปล่อยปล่อยก่อนหล่นบ่ติแต่ว่าศูนย์กับเจ็ดติ
ออกมา แมนศูนย์กับ
ถ้าเจอเจ็ดยังเหลือใส่ข้างบนเนาะ
เจ็ด มาตัวก็นั่นในรถได้เลยเดินดีดี
ศูนย์กับเจ็ดติ
เพราะมันก็บ่หลายดอกมันมันเป็นงวดที่งวดที่สามสิบแปดประมาณนี้งวดที่สามสิบ
แต่ว่า บนน่ะบ่ปู
จุดจุดที่มันสถิติน้อยนะน้อยสุดคือคือสามสิบแปดงวดประมาณน้อยสุด
ไม่สิบนถ้าเราบนดิ
บนสำหรับ
ไม่แน่นอนบ่
ไว้แน่นอนทุกงวดว่ามันจะไม่หลุด
ศูนย์กับเจ็ดติแต่ว่าอั่น
มันเด่นศูนย์กับเจ็ด
แต่ว่าหนูว่าอั่นสิไปใส่เลขบ่เลขหนูมันมาบทไหนเด้ มาบทมาล่างได้
อันอันนี้บนเป็นบนล่างเป็นล่าง
แม่นบ่ปู
มันเป็นบนมันถือเป็นศูนย์ศูนย์กับเจ็ดมาตัวเหมือนกันกันศูนย์กับเจ็ดมามามันถึงมามันจะจับคู่กันกับหนึ่งมันจะเป็นหนึ่งมาที่แน่ๆเลขวิ่งมันสามตัว
เอา
มันจะเป็นศูนย์หนึ่งเจ็ดนั่นสินะ
โอ้
อันละบัดนี้กันกันมันกันศูนย์กับเจ็ดมามาสิมาหนึ่งจับคู่กับแปดเก้า
อืมนี่สิติ
ก็ก็ขีดตั้งให้ตั้งแต่เลขหนึ่งขีดตั้งแต่เลขแมนขีดตั้งแต่เลขหนึ่งขีดยาวๆจังหน่อย
นี่บ่ คิดดูสิ
มันจะเอาแปดกับเก้าไว้ บ่แปดก็เก้ามาทั้งกันเออเก้าเก้าเก้ามาทั้งเด็กแปดเออ
นี่บ่
เออเนี่ยหนึ่งกันศูนย์กับกับเจ็ดไม่มาเป็นบ่ตอนท่านหลุดเด้มันจะมาออกหนึ่งแปดหนึ่งเก้าเท่านั้น
มันจะบ่ออกลงมานี่
แม่นมันสิจับมันสิจับกูกับเท่านั้นเท่านั้นไม่เท่านั้นนี่แหละ
ลงมานี่ แล้วก็ลงมานี่ได้ แล้วมันก็จะเป็นตัวเก่าตัวหนึ่งเก่า
นั่นแหละงวดที่สามสิบแปดแต่ว่าออกก็ตัวเด่น
อ๋ออันนี้คือเรียนแล้ว
แม่นเด่นแล้วนี่พระท่านได้บอกได้เลยคน
ว่าในบอกเด้แต่ว่าคุยกันเพราะว่า
คุยกันทุกวัน
มันมัน มันมันมานำกันเลยบ่
ได้
เนี่ย
แม่นได้
สามตัวนี่
มันศูนย์เก้าจังสิก็ได้ศูนย์แปดจังสิก็ได้
นี่ติ
แม่น
โอ้เฮาเฮายกมาใส่นี่เลย
เพราะมัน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 แม่นมันสิเป็นลักษณะนี้แหละ
อืม
ศูนย์แปดศูนย์เก้าศูนย์เจ็ดศูนย์หนึ่งมันสิได้
โอ้
เพราะว่ารวดรักศูนย์รักเจ็ดจังสินะมันสิเป็นจังซั่น
แต่ว่าเจ็ดแปดก็เขาสิบ่ได้เรียกออกมันก็ก็บ่หนีให้กัน แต่ว่าเจ็ดเก้านี่ก็งามอยู่เด้
อืม
แต่ว่าคันว่าเด่นศูนย์กับเด่นเจ็ดเด้
เจ็ดเก้ากับแก่ห้องซุมื้อซุมื้อไม่วางสิล่ะเออมึงจะมาห้องแต่เจ็ดเก้า
แต่ว่ามันก็สิบ่เป็นตัวนี้บ่อะ
นี่เราวิ่งวิ่งเขามันจะเป็นยังไงวิ่งสาม
อีนี่
อันนี้มักเลยกูนี่คันว่าอันนี้เป็นหลักหน่วยเลยหลักสิบ
บ่บ่ปักหลัก
บ่ปักหลัก
ศูนย์กับเจ็ดนี้แน่นอน แต่ว่ากันเจ็ดศูนย์กับเจ็ดไม่มาจากหลักเนี่ยมันจะมาหนึ่งหนึ่งแปดหนึ่งเก้าจังซี่เด้
ลองไว้ก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวหนูเขียนอันของหนูไว้ก่อนว่ามันจะไปเขาบ่ถ้าสรุปสลับไอ้เพื่อนคือดูสิเจาะเหรียญนึกกันเนี่ยแต่ว่าอันตัวนี้ให้ในสื่อเด้หนูว่ามันเป็นเลขดับ
อืม
อันนี้ก็เป็นหนึ่งก็มันเกิดมาได้อาจจะมาได้
แต่ว่าที่แน่ๆมันถึงตัดหนึ่งแปดหนึ่งเก้า
มันถึงตัด มันเป็นตัวร่อง
หนึ่งไม่มาสิบ
หนึ่งไม่มา
อืม
ก็ตัดไปเลย
อืม
จะว่างวดนี้มาแน่นอนแหละหนูว่า หามาแน่นอนมันจะหกบอกแต่ว่าหามันมาแล้วข้างบนนะเพิ่นว่าให้วิ่งหาข้างบน
ที่แน่ๆมันคือนี่เดี๋ยวนั่น
ว่าหนูก็ อันนี้ก็บ่ต้องทายเอาก็ได้อันนี้ชอบส่วนตัว
ก็เขียนตัว
หายไปตั้งโดน
อันนี้คือ เออทายเพิ่นเบิ่งโลดเออ เพราะว่านี่แม่ว่าสิไปเจาะเอานี่
นี่เขา
คือเจาะเอาแต่เลขเฮามักแหม
นี่เขาจองสิมันจะเป็นลักษณะมันจะเป็นลักษณะนี้เจ็ดกับศูนย์มาตัวเห็นมามันแปดเก้าจับคู่กับหนึ่งจังซี่นะ
อ๋อ
เขาเห็นจังซี่ล่ะ มันจะยังไม่ผิด ตัวนี้นี่งวดที่สี่สิบตัวนี้งวดที่สามสิบแปดนี่ที่แน่ๆสามงวดที่สามสิบแปดมันจะเป็นจังซี่
งวด38ที่บัว
งวดที่สามสิบแปดยังไม่ มาซ้ำเนี่ยอืม
ล่างในงวดที่สี่สิบสองอันนี้งวดที่สามสิบแปดยังมาหลุดบ่บัว
ถ้ามันหลุดนี่แหละเจ็ดแปดเก้าศูนย์งวดที่สามสิบแปด
ผู้ตัดบ่หัน
ศูนย์หนึ่งเจ็ดงวดที่สี่สิบไม่ได้ตัดเองตัวเด่นมันเด่นเด่นหนึ่งกับเจ็ดก็เด่นศูนย์กับเจ็ดเจ็ดกับศูนย์
อ๋อ
นี่แหละนี่ตัวเด่น
แต่ว่าแต่ว่าผู้ให้ศูนย์หนึ่งเจ็ด
นี่คือ
อีกงวดที่สี่สิบมาบอก
งวดที่สี่สิบการการกระสุดกระสุดนี่แหละนี่
อืม
นี่นี่นี่
งวดงวดที่สี่สิบเนาะ
นี่นะงวดที่สี่สิบป่ะงวดที่แล้วมันนะงวดที่งวดที่ผ่านมาเนี่ยมันงวดที่สามสิบเก้า
อ๋อ
ที่สุดนี่งวดก่อนมันได้เก้าศูนย์หกมาตัวมันออกหนึ่งเก้าเห็นไหม
โอ
สาม้ตัวมาตัวงวด
สามตัวมาตัว
งวดที่สามสิบเก้า
อ๋อ
งวดนี้งวดที่สี่สิบ
วันที่สี่สิบมีศูนย์มีหนึ่ง
เออ เจ็ดนั่นแหละ
วันที่สามสิบสามสิบแปดเดี๋ยวปูอันนั้นเดียว
ตัวนั้นนี่เจ็ดแปดเก้าศูนย์ไม่สี่ตัวสี่ตัวมาตัว
เรา อ๋อก็จะไปเจาะเอาของเฮาเน้นๆเนาะ
นี่นะงวดที่สามสิบแปดเดินได้ดีมันเฮาเมื่อเฮามามามาชนกันมันจะได้เจ็ดกับศูนย์
เจ็ดเจ็ดส้น
มันจะเด่นที่เจ็ดกับศูนย์มาตัว
โอ้มันไม่แห้งเลยเนาะ
แปดกับเก้ามาในคันมาตัวหนึ่งเดียวนี่มันจะมาแปดหนึ่งเก้าหนึ่ง
ค่ะ แปดหนึ่งต่อหนึ่ง
ตอนถือตัดแล้วนี่
มันถือตัดออกแล้ว
เหลือแต่เก้าหนึ่งตัวเดียว
เนี่ย บนนะ
บนตัวสำสำหรับตัวทางนี้เนี่ยนั่นนะมันจะเด่นที่ศูนย์เห็นไหม
ศูนย์ศูนย์เด้อ
ถ้าห่อศูนย์อีเด่นมันมันจะเด่นที่ศูนย์หนึ่งศูนย์แปดศูนย์เก้านี่ครับแต่เป็นสุดๆเลยเป็นสุดๆ
โอ้นี่เท่ากับศูนย์หนึ่งศูนย์แปดศูนย์เก้าแต่ว่ากันกันไว้หนึ่งเก้าที่ปูเก้าหนึ่งเด้
นี่เด่น แม่นกันกันกันมันเด่นสุดๆแต่ว่ามันก็ออกมายากจะได้เพราะว่าเพราะว่ามันเด่นหนึ่งแปดกับหนึ่งเก้าพี่น้องเพราะว่ากับตัวกลับความนี้
เก้าหนึ่ง ตัว ตัวปูตัดตัดหลักสิบหนึ่ง
ลักลักสิบมันบ่มีหนึ่ง
โอ้ก็เลยบ่ได้ยกมา
ลักสิบมันก็บ่โดนเนี่ยบ่หลายลักสิบของมันยี่สิบห้างวดนี่
โอ้
ลักสิบของมันมีศูนย์มีสามมีเก้ามีศูนย์มีสามมีเก้าลองหกคือเป็นยังไง
ก็หลายอยู่เนอะหลายสูตรเนาะหลายนั่นคำนวณตุนปวดหัวบ่เนี่ยนี่สูตรนี่
ถ้าเราจะเอาส่วนระยะสั้น
อืม
ร้อยสิบหน่วยนี่มันจะเป็นสองศูนย์แปดสองศูนย์เก้าสองศูนย์หนึ่งสิละสามศูนย์แปดสามศูนย์เก้าสามศูนย์หนึ่งประมาณนี้สิละ
สามศูนย์อืม
เออ ที่มันเด่นมันเลย
ศูนย์หนึ่งสิมาอีกวะก็บ่เนี่ย
ปกติมันเด่นคันเขาสิเอายี่สิบห้างวดมันมาล่ะมันสิมีศูนย์หนึ่งศูนย์แปดศูนย์เก้าหนึ่งแปดหนึ่งเก้าแต่ว่าหนึ่งแปดหนึ่งเก้าตัดเหลือละ
เพราะว่า ตัดเลย
ศูนย์หนึ่งศูนย์แปดศูนย์เก้ามีสามคู่อาจจะ
จอซื้อซ้ำนี่ฮะ
แต่มันเขาเจาะ
สูตรหาปูตัดบ่
ไป
ปูมีวะจับคู่ได้บ่
ศูนย์ห้าก็ไม่ได้ตัดแต่ว่ามันมันบ่เป็นประเด็นนะ
ศูนย์สองก็บ่ตัดมันบ่
เขาโหลดหลักศูนย์นะ
โอ้หลุดหลุดคือหลุดไปไง
นี่เลย ศูนย์นี่มาสิบกันมาหน่วยได้กัน
ศูนย์เจ็ดศูนย์แต่ติ
เออมาหน่วยได้ก็มีเก้าศูนย์ไงเก้าศูนย์หกศูนย์สามศูนย์
เอาเด่นใส่เลยอะที่พวก
คือมันเด่นศูนย์เป็นหลัก
คันเด่นศูนย์ก็แต่ว่านี่ก็ปีเปอร์เซ็นต์ไปไปบนได้เด้
เขาก็ไม่วิเคราะห์ว่าศูนย์มันมา
หาศูนย์เจ็ดบ่
ได้เจ็ด
อะ
มา
หา
มามาหน่วยเจ็ดนี่มาหน่วยได้อย่างเดียว แต่เรามาวิเคราะห์ศูนย์กับเจ็ดนะ
มันหน่วย
หลวงพ่อมันสิไกลแล้ว
อืม
อ๋อค่ะค่ะ
เอาไปนะ
เดี๋ยวอีกอยู่หานาทีนึง
เออว่าไปนะ
บริษัทไปเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหนูสิเขียนไว้ซื้อได้ป่ะนี่ห้าศูนย์เจ็ดศูนย์เก้าได้บนนะเนาะบัว
บน
อืม
อันนี้เขาวิเคราะห์แค่สามสิบแปดงวด
อืม
ตัวนี้งวดที่สี่สิบตัวนี้งวดที่สามสิบแปด
ค่ะ
มาตัว
ค่ะ
มันก็เด่นที่ศูนย์เจ็ดถ้าเขามาวิเคราะห์ใส่ยี่สิบห้างวดหลักสิบมันจะเด่นที่ศูนย์
ศูนย์หลักสิบติปัว
ศูนย์หลักสิบศูนย์เนี่ยมันมาสิบมาหน่อยได้แต่ว่าในในในนี่มันเด่นที่ที่หลักสิบนะถ้าเก้ามันก็เด่นที่หลักสิบได้
ได้วะ
ศูนย์เก้าเก้าศูนย์
เข้าเดี๋ยวลอกเอาไปใส่หลักสิบห้าศูนย์หนึ่งห้าศูนย์แปดบ่เดี๋ยวนะมันถึงสามตัวเนาะแต่ว่าเข้าหาใส่ได้บ่นี่
ได้
เอาหาหนูไปใส่หลักร้อยมันหลดนะว่า
เนี่ยอ่าใส่หลักหน่วยแต่ว่าหลักหน่วยมันมีอย่างสี่เด้มันมาเรียนที่เจ็ดกับแปดหลักหน่วย
โอ้ย
หลักหน่วยเด่น
มันจะเป็นตัวใดก็เดี๋ยวเดี๋ยว
ห้าหกเจ็ดแปดหลักหน่วยมัน
แสดงว่า
แต่ว่าแน่นอน
เก่าหนึ่งมันดิบตัวสัน
นั่นแหละมันมันสิมาเรียนที่ศูนย์แปดกับ
แสดงว่าเอา
ศูนย์หนึ่ง
เอาเป็นเอาเป็นตัวร่องไว้เลยเนาะนี่เนาะเป็นตัวร่องไว้เลย
อืม
นี่นะมาตัว
ร่องไว้
ศูนย์ศูนย์
เป็นร่องไว้ก็คือบ่ต้องบ่ต้องจับสามตัว
นั่นแหละมันเลยมันเลยบ่ อันนี้แค่เศร้าสามห้องวิเคราะห์ใส่เศร้าสามหมดมันมันก็มันแน่นอนมันหน่อย
เก้า วันนี้
มันเรียนที่เจ็ดกับแปดนิดหน่อย
ที่ว่าเราเขียนหนึ่งศูนย์เจ็ดเลขก็เป็นสี่ออกนี่
แต่ว่า ที่แน่ๆก็คือศูนย์แปดไปสิละ
สั้นๆ
ส่วนคำแม่นห้องมาวิเคราะห์ศูนย์แปดศูนย์เจ็ด
อันนี้ศูนย์แปดแต่ว่ามันเป็นหลักหน่วยมีตัวไหนก่อนหลักหน่วยกับศูนย์กับหลักแปดกับเก่าติ
อืมลัก
เขาก็สิ
ลักน้อยเนี่ยห้าเจ็ดกับแปดที่มันเด่นน่ะนะสองสองสูตรชนสิละ
เจ็ด ถ้า เจ็ดกับแปดติเขาก็สิ
มันเป็นห้าหกเจ็ดแปดมันมีสี่ตัว
ห้าหกเจ็ดแปด
ห้าหกเจ็ดแปดสถิติยี่สิบเป็นหมดนะ
เอาเก้าดึงไปใส่กับหยังวะ
หลักสิบมันศูนย์สามเก้า
ห้าหกเจ็ดแปดห้า
ยี่สิบห้างวด
ห้าห้าห้าหกเจ็ดแปดศูนย์เฮาเก้าหนึ่งเนาะเก้าหนึ่งสิบ่ห้าหกเจ็ดแปดจั่งซี้บ่ตึ๊ดตึ๊ดแต่ว่ามันจะบ่ได้แล้วต้องมีศูนย์อีกคือเก่าโอ้มันได้หลายสุดเดะนี่
มันได้หลายสุดนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบ่เป็นหยังดอก เขียนไว้เฮาไปเอาอันนั้นน่ะเนาะนี่มันบ่ปู่นี่มันบ่
นั่นแหละ
นี่แม่นบ่จั่งซี้แม่นบ่แต่ว่าเฮาสิไปจัดแต่หลักร้อยมันเอา
นั่นแหละเนาะ
นี่มันจะเป็นสุดนี่แม่นบ่ที่มันเรียนๆนี่คือหลักหน่วยมันมีอยู่แล้ว
ห้าหก เจ็ดแปดแต่ว่าส่วนศูนย์เก้านี่แบบกันเฮาเอาเดียวสถิติยี่สิบสามงวดนี่มันสิบ่มันสิขาดเก้า
ขาด แสดงว่าเราก็
มันได้เป็นตัวรองเลย
เอาเป็นร่องไว้ก่อนเนาะ
อืม
แต่ว่าเราเราก็บ่ต้องไปจับคู่มัน
ตัวศูนย์เจ็ดศูนย์แปดนี่เป็นตัวแท้เลยคันแม่นเฮา
คันศูนย์
เอาสถิติแค่ยี่สิบห้างวดนี่นี่
คันอันอันนี้ก็สิเป็นร่องเนาะก็บ่ซื้อหลายหนูก็บ่ซื้อหลายก็นี่แม่นบ่
ศูนย์แปดถือว่ามาได้เลย
ร่องบ่
โอ้ยจากเด่นพุ่นน่ะ
อ๋อ
เด่นเลยล่ะ
บ่เราเน้นๆสามตัวเอาเนาะ
อืม
อันนี้ก็ไปร่องบ่หนึ่งหนึ่งหนึ่งก็อ่อนแต่ว่ามันเป็นอีกเดือนหนึ่งเด้
มันจะเป็นศูนย์เจ็ด
เนาะ
ศูนย์
ห้าศูนย์เจ็ดก็ได้เด้เจ็ดเจ็ดติ
ที่สองคู่
มันมันวิ่งนี่มันวิ่งให้เขาพร้อมกันบ่
ออกนอกกันก็ออก
เอาเป็นตัวรองไว้ซะซั่นเราไปเรียนตัวห้าศูนย์แปดตัวเดียว
ที่แน่ๆมันมาตัวหนึ่งอยู่แล้ว
นี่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 เด้สามตัวนี่เด้
อืม
หนูไปซื้อเอาสามตัวนั่นล่ะอันนี้สิซื้อเอาเด้อนี่เขียนไว้
ศูนย์หนึ่งเจ็ดเห็นว่าศูนย์หนึ่งเจ็ดมาตัวหนึ่งอยู่แล้วมันก็ห้องสามตัวงวดที่สี่สิบ
อืม อืม
แบบสูตรนี้ก็จะลงลงสูตรอย่างเดียวเดี๋ยวเราไปเฮ็ด
ค่ะ
มันเดินเดินต้นอย่างไม่ดี
อืม
ยังบ่ทันได้วิเคราะห์ครับ
แม่นๆแต่ว่าจะเอาสามตัวก่อนแล้วหนูซื้อไว้ก่อนโลดแหละเนาะแจกสามตัวถูกแม่เนาะงวดนี้
อันนี้ อันนี้ก็สูตรของมันเฮาเฮาเฮาออกตั้งแต่งวดที่นี่งวดก่อนมันก็มีแปดเก้าศูนย์หนึ่งมันก็ออกหนึ่งเก้า วันนี้เนี่ยที่ออกนอกกันได้เด้
แม่นบ่ปู่
เออทำไมงวดก่อน
มันบ่อ๋อมันออกหนึ่งเก่านั่นเด้นั่นเด้นั่นเด้
งวดก่อนออกหนึ่งเก้าวันนี้มันงวดที่สามสิบแปดยังวันได้เลยเจ็ดแปดเก้าศูนย์มาตัวออกนอกกันได้เดียว
อ๋อ เจ็ดแปดเก้าศูนย์
งวดก่อนกันหนึ่งเก้า
ผู้เด่นหยังบัดนี้
ค่ะท่านผู้ชมวันวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ